สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็มาพบกับ แนวทางหวยฮานอยในคลิปที่สองนะครับกับหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับผมก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผมแนวทางไม่ถูกใจนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับหรือว่าเข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะครับ สำหรับนะครับแนวทาง ฮานอยโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ นะครับ วันวันนี้เนาะวันที่ยี่สิบสามนะครับผมวันที่ยี่สิบสามนะครับ วันที่ยี่สิบสาม ผมให้เด่นสองเด่นศูนย์ไปนะครับพี่ๆ สำหรับนอยแรกนะครับผมสามหนึ่งแปดกับหกศูนย์นะครับผมนะครับนอยแรกของเราก็มาในตัวเน้นเลยนะครับ หกศูนย์ศูนย์หกนะครับพี่ๆนะครับเด่นศูนย์มานะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับ แปดเจ็ดห้ากับสองเก้านะครับผมสายวิ่งสายลูดนะครับได้เฮนะครับได้เฮตรงรอบนะครับมาสองเก้าตรงๆเลยนะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับที่ผมจับคู่ให้นะครับก็มานะครับส่วนเลขบนแปดเจ็ดห้าไม่มีนะครับไม่มีนะครับ มาแค่เลขล่างนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผมสามหกหนึ่งกับเก้าสาม นะครับผมอันนี้ไม่ไม่มีนะครับไม่มีนะครับผมเนาะเพราะว่าเราเน้นไปที่ศูนย์หกมาหกหนึ่งนะครับตัวรองนี่หลุดไปนะครับแต่ว่าตัวเน้นเรามานะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับศูนย์เจ็ดเก้ากับหกหก นะครับศูนย์มาอยู่หน้านะครับพี่ๆศูนย์มาอยู่หน้าเนาะอันนี้ก็เกือบอีกแล้วนะครับ อันนี้เก้าสองเจ็ดนะครับอันนี้ศูนย์เจ็ดเก้าเนาะในรอบ วี ไอ พี นะครับ ก็มาเป็นแค่ตัวเด่นเนาะเด่นศูนย์เลขหน้านะครับ สรุปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามาในตรงรอบนะครับมาในตรงรอบเพราะว่าผมเน้นไปรอบพิเศษรองรอบปกตินะครับก็มาในสองเก้าตรงๆวิ่งรูทที่สองนะครับ ส่วนส่วนรอบเฉพาะกิจนะครับก็มาในตัวเน้นศูนย์หกหกศูนย์นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดใครหยิบยื่นตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆ แนวทางวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับวันอาทิตย์ก็ขอให้มาตัวเน้นๆก็แล้วกันนะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับ เด่นไปที่ ห้า แล้วก็สี่นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมผมให้ไปที่ ห้า นะครับพี่ๆเน้นเป็นในรอบพิเศษนะครับเน้นเป็นในรอบพิเศษนะครับผม ลองรอบปกตินะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับผม เด่นสี่นะครับก็จะมี สี่หนึ่งนะครับผม สี่ห้านะครับ สี่แปดนะครับผม สี่เก้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดนะครับพี่ๆเด่นละสี่คู่นะครับผม สำหรับในตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับเน้นให้ก็จะเน้นให้เด่นละสองคู่นะครับ ก็จะมีนะครับพี่ๆก็จะมีในที่สี่แปดนะครับผม สี่แปดแล้วก็ สี่ห้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่ผมเน้นให้นะครับสี่ห้า สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับผม ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยในสูตรนี้ ผมให้ไปที่เลขหก นะครับผมให้ไปที่เลขหกนะครับ ก็จะเป็นในที่หก สี่ แปดนะครับผม หก ห้า หนึ่ง นะครับ นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ นะครับผมสลับแนวทางก็ง่ายๆนะครับไม่ยากเนาะสำหรับไทยใครที่ทุนเยอะนะครับก็วิ่งรูดตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติ แล้วก็ วี ไอ พี ได้นะครับแต่ว่าใครทุนน้อยนะครับผมก็ลองตามผมได้นะครับผมเน้นไปในรอบพิเศษลองรอบปกตินะครับเด่นห้าเด่นสี่วิ่งรูดที่ห้านะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ